สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรจะพาเพื่อนๆมาพบกับไม้มงคลตัวหนึ่งนะครับ เป็นไม้มงคลที่ชื่อว่าต้นอัญมณีนะครับ นี่ครับ ต้นอัญมณีเป็นไม้ใบอยู่ในกลุ่มอโกมินานะครับ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์ และก็ได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้นะครับ ก็เพราะว่าจุดเด่นของเขาก็อยู่ที่สีสันและก็ลวดลายของใบนะครับ ขนาดพุ่มก็ไม่ใหญ่มากดูแลได้ง่าย นี่ครับเป็นไม้มงคลที่ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลในหลายด้าน นี่ครับก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่เราจะเลือกมาปลูกนะครับ เช่นอัญมณีสีขาว ก็จะหมายถึงความสว่างไสวและความรุ่งเรืองและสงบสุข ส่วนอัญมณีสีแดงนะครับ ก็จะหมายถึงพลังอำนาจมากด้วยวาสนาและบารมีนะครับ มาดูที่ต้นแรกนะครับ อัญมณีสีขาว นี่ครับ บางคนก็เรียกว่าอัญมณีเงินนะครับ รูปทรงจะเป็นใบแบบเรียวยาว มีสีเขียวเข้มตลอดแนวขอบใบนะครับ พื้นที่ตรงกลางก็จะเป็นสีขาวนวลแต้มเขียว นี่ครับลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ครับเส้นกลางใบตัดขอบด้วยสีเขียว นี่ครับเช่นเดียวกันกับขอบใบด้านนอกนะครับ อัญมณีสีขาวเนี่ยครับก็เป็นสิริมงคลในด้าน ความสว่างไสวนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสุข นี่ครับ เดี๋ยวมาพบกันกับต้นที่สองนะครับ เป็นอัญมณีสีแดง อัญมณีแดงหน้าใบเขาจะกว้างกว่าอัญมณีสีขาวเล็กน้อยนะครับรูปทรงก็จะคล้ายรูปหัวใจ ปลายใบเรียวแหลม ขอบใบเป็นเส้นกรอบสีเขียวเข้ม ติดกับเนื้อใบตรงกลางนะครับ ที่เป็นสีแดงแต้มเขียวอยู่ตรงกลาง ต้นอัญมณีแดงนะครับ เป็นไม้มงคลที่ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลในด้าน พลังอำนาจมากด้วยวาสนาและบารมีนะครับ ส่วนประโยชน์อื่นๆก็คือจะช่วยฟอกอากาศช่วยดูดซับสารพิษ และก็ช่วยปรับบรรยากาศโดยรอบให้สดชื่นขึ้นได้นะครับ และนี่แหละครับก็เป็นคุณสมบัติอันโดดเด่นของต้นอัญมณีนะครับ ก็ นับเป็นพันไม้ยอดนิยมของกลุ่มคนทำมาค้าขายนะครับ เพราะนอกจากจะช่วยประดับร้านให้สวยงามนะครับ ก็ยังช่วยให้มีลูกค้าสม่ำเสมอ ช่วยให้มีโชคลาภเข้ามาแบบไม่ขาดสาย และนี่แหละครับก็คลิปนี้เป็นการนำเสนอต้นอัญมณีสีแดงและสีขาวนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกัน ก็คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้พบกับผมใหม่ในคลิปหน้ากับสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ